Once upon a time. วันเดือนวันเดือนปี
องค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรีขอเชิญน้องๆและหนูๆและผู้ปกครอง ร่วมงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ สนามกีฬาพระราเมศวร ในวันเสาร์ที่ สิบ มกราคมนี้ ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป ภายในงานพบกับกิจกรรมต่างๆมากมาย อาทิเช่น การแสดงความสามารถพิเศษของเด็กๆ การตอบปัญหาชิงรางวัล กิจกรรมนันทนาการจากหน่วยงานต่างๆในจังหวัดลพบุรี พร้อมกับรับของขวัญของรางวัลมากมาย และร่วมสนุกลุ้นรางวัลใหญ่ ภายในงานยังมีจุดบริการอาหารเครื่องดื่มและไอศกรีมฟรีตลอดงาน แล้วอย่าลืมนะคะ พบกันกับงานวันเด็กแห่งชาติของอบจ.ลพบุรี ณ สนามกีฬาพระราเมศวร ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป
Along together.
A B C D E F G.